อ๋อน้ำยังไม่ลงออกเลย สวัสดีครับผมกราบสวัสดีนะพี่ FC ที่น่ารักกันทุกท่านนะครับผม วันนี้อยู่กับช่องของชายกิจเมืองลับแลนะครับผมเป็น
สวัสดีครับ
คนถือกล้องเองแล้วก็อยู่กับน้องจำปานะพี่นะนี่จำปาแล้วก็ นี่น้องออม
สวัสดีค่ะ
แล้วก็น้องอันอันนะครับผมแล้วก็แฟนใหญ่ขับรถอยู่วันนี้ทุกคนพวกเรานะครับช่องของชายกิจเมืองลับแลเนี่ยเรามาเก็บผักชีกันที่ไร่น้องออม เรามาทำบุญกันที่เมืองกาญจังหวัดกาญจนบุรีบ้านน้องออม
ใช่ ใช่ครับ
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้เราชมคลิปเราจะมีคลิปให้ทุกคนได้ดูกันเงินทุกบาททุกสตางค์พี่ FC ทำบุญกันมาเนี่ยจะมาที่นี่แล้วก็จะให้ทุกคนได้เห็นกันว่า พี่ FC ไม่ต้องเสียดายเงินที่ทำที่บริจาคมาให้เราก็คือทุกคนสบายใจได้คือเราทำบุญ
ที่เช่าบูชาของพ่อปู่
ทำบุญจริงๆนะพี่ๆนะโอเคทุกคนเดี๋ยว ลงน้ำไปยาย
ไม่ต้องห่วงหรอกไม่ฝนตกตอนนี้
จบวันนี้ก็ได้
จอดบนนี้ก็ได้
เดี๋ยวมันไม่มีที่ขับรถ
ไม่มีที่กลับรถนะ
น้ำท่วม
น้ำมันท่วมนะ ทุกคนดูวิวทำวิวโอ้โห วิวหลังเขื่อนไอ้บนสันเขื่อนนะเราอยู่สูงกว่าเขื่อนศรีนครินทร์นะพี่ๆนะครับนี่สูงมากนะครับนี่ โอเคทุกคน ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยทุกคนนะคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปที่ชิวๆพาจำปามาเที่ยวมาเปิดโลกเปิดหูเปิดตาเปิดโลกกว้าง
ที่เรามาครั้งที่แล้วนี่ตรงนี้
ได้พอ
มันยังขับรถไปได้เลยนะ
ไม่ได้แล้วน้ำท่วมพอ ออมคุยกับพี่ FC แป๊บนึง อ๋อลืมบอกไปพี่ถ้าติดต่อพวกเราไม่ได้คือไม่มีสัญญาณนะพี่นะสัญญาณมือถือไม่มีมีเพียงสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่ใช้ Wi-Fi นะพี่นะดู โห
สวยมาก
สวยไหม
สวยมากเลย
น้ำเยอะมากทุกคนจำปาเป็นไงสวยไหมจำปา
ดีใจไหมได้กลับมาที่นี่
โอเคทุกคน
ครั้งที่3แล้วนะ
ครั้งที่3นะ
ใช่
ถ้าวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องชายกิจเมืองลับแลด้วยทุกคนนะเราจะทำรายการไปดูกันว่าจะมีผักชีให้เราเก็บเยอะแค่ไหนพี่นะแล้วก็มะเขือหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
มะเขือ
ไม่ได้เสาไม่ได้น้ำมนต์
ร้อนไหม จำปาร้อนไหมร้อนแต่ว่าติดน้ำก็ยังเย็นอยู่นะ
ร้อน
ใช่มันก็ไม่ได้ร้อนมากนะเพราะตอนนี้บรรยากาศค่อนข้างที่จะเย็นลงละ
เสาส่งไปวันที่ 29
5 โมงแล้ว โอเคทุกคนไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ support เราด้วยกันไม่กดข้ามโฆษณานะครับพี่ๆเดี๋ยวเราจะไปเก็บผักชีกันเลยครับผมไป
ตอนนี้ครับเดี๋ยวต้องใช้ไมค์แล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้เครื่องมันดังนะ
ไม่ได้น้ำมนต์หรือว่าได้น้ำมนต์
ใช่เดี๋ยวเราใช้ไมค์กัน
เครื่องสูบน้ำ
โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ กำลังจะเดินทางไปเก็บผักชีกันทางไหนอ๋อม
ฝั่งนู้น
ผักชีอยู่ฝั่งนู้นเล็ก
เดินทางไหน
ฝั่งนี้เดินทางนี้ก็ได้มั้ง
โอเคไป
โอเค
ระวังเงารอบแล้วเจออันเนี้ยงูลอกคราบใหญ่มาก
ใช่เหรอ เฮ้ย
เท่าแขนนะ
อะไรวะเนี่ย
ถุงเท้า
เอาถุงเท้าเหรอ
โอ้วิวดีมากทุกคนดูดิ
ใช่
สวยมากแล้วก็แบบเดินกันแบบไปให้เหมือนไปหาผักกันนะทุกคนดูดิ
อีสานอีสาน
ถ่ายบ้านถ่ายบ้าน
ไทยบ้าน
ที่เก็บตรงคอเสื้อแต่มันจะดังไม่ดี โอเคไว้ข้างๆกันแล้ว
ใช่
จมมาแล้วน้ำท่วมมาแล้ว
น้ำขึ้นนะ
พี่จำภาพนี้ได้ไหมที่มีห้องน้ำมีกระต๊อบตอนนี้หายหมดแล้วนะพี่ๆไม่เหลือแล้วจมหมดเลยน้ำขึ้นนะพี่ๆนะ
โอ้โหเมื่อก่อนตรงนี้ยังเป็น
ใช่
ทางเลยนะ
ใช่ไง
รู้สึกน่าจะเกือบ4 ไร่อะน้ำท่วมอะ
น้ำท่วมไป4 ไร่เลยอะ
ต้องกินมะเขือเทศเนี่ยอยู่พอดีเนี่ย ไง
อุ้ยเล็กระวัง
โอ้ย
<laughs> เกือบ
พึ่ง
ไอ้ห่ากิดตบเหรอ
<laughs> นิดเดียว
ฮะ
นิดเดียว
ตะกิดใช้กิดครับผมตบพึ่งหรือเปล่านี่ตรงเนี้ย เนี่ย
เกือบไปเขย่าแล้วเมื่อกี้เนี่ย
รังบัลเลอร์เลยทุกคนดูดิ
ว่าไปจอดรถนู่นนี่ป่ะ
<laughs>
อ๋อใครกินน้ำผึ้งมั้ง รังใหญ่มากอันระวังพึ่งนะ
นี่ระวัง
นี่โอ้โหรังใหญ่มากทุกคนดู
หลังใหญ่นะ
ทุกคนดู
ก็ตกใจอยู่ตัวอะไรบินว่าเมื่อกี้เนี่ย
เกือบไปแล้วนะพี่ๆ
ดีนะไม่เขย่า
ไป เดี๋ยวเราจะ เดินทางไปที่ ไร่ผักชีกันจะไปเก็บผักชีนะพี่ๆ
ไป นี่ก็เป็นแบบ
โอ้โหบรรยากาศดีมาก
โอ้โหเล็กธรรมชาตินะ
อันไหวไหม อันไหวไหม
หอมเขียวนะนี่หอมเขียว
ไม่ไหว
หอมเขียว
อันนี้หอมเขียวนะเอามาจากบ้านเราพี่ๆจากสวนผึ้ง นี่
หอมเขียวลูกมันจะเยอะนะ
เก็ต ทุกคนดู
เอ้าเอาคิดว่าพึ่ง
ไม่ใช่ <laughs> พึ่งมาเกาะขากูเยอะนี่เหรอ
<laughs>
ไป ระวังเหยียบพริกนะมีพริกนะทุกคนเจอไหมระวังพริก
ไป กำลังเพาะพันธุ์อันนี้
ระวังพริกนะจำปามีพริกอยู่
ต้นพริกต้นพริก เราจะถึงสวน ผักชี
นี่ดู
แล้วนะทุกคนตอนนี้ มีทั้งผักชีต้นหอมนะ
ระวังพริกนะระวังพริกมีต้นพริกอยู่ใช่ไหม มีพริกอยู่ปลูกพริกอยู่นะ
จำปาชอบกินไม่ใช่เหรอ อะไรเขาเรียกอะไรนะ มะเขือเทศ
มะเขือเทศ
โอ้โห
มันจะมีอีกพันหนึ่งอะ
ขาเนี่ยนั่นอะ
เอายังใส่กินนี่มาเรื่องเลยอะ
มะเขือเทศอะไรนะที่เขาขายตามเซเว่นน่ะ
โมเทสอีโมจิไงเฮ้ยระวังหอมนะยาย
ไม่ใช่
จับปลาระวังหอมนะจับปลา มันทิ่มขานะ
นี่ถึง
ต้องจับต้องจับ
ไร่ผักชีแล้วนะ
ระวังเหยียบอันนี้
ผักชีอะไรครับ
ระวังเหยียบคะน้า
ผักชี นะเอาเยี่ยมนะ
ผักชี มะเขือ
เฮ้ยดึง
คะน้า
<laughs>
โอ้โห
เอาจำปาอยู่นู่นนะ
อ้อมพามาผิดทางดู
จำปายังไม่มาเลย
เออ
จำปาเดินมาได้เปล่า
โหดูผัก
ไม่เป็นไร
คะน้ากวางตุ้งเหรอ นี่กวางตุ้งหรือเปล่า โหวิวดีมากทุกคนดูดิ เฮียกี่วิวดีไหม
ดีมากเดี๋ยวรอจำปาก่อนหนามติดกางเกงจำปา เนี่ยอะไรเนี่ยผักคะน้าใช่ไหมเล็ก
นี่พ่อแม่น้องออกมากำลังเก็บผักกันอยู่นะพี่ๆเปิดประมูล อ๋อ นี่ผักชี
ก็คือจะเอาไปวางตรงไอ้เนี่ยเลยอ่ะใครอยากได้ก็หยิบเลยแล้วก็แล้วแต่ว่าจะทำบุญใส่กล่องเท่าไหร่แล้ว
อ๋อ ทำบุญ ศรัทธานะท่านนะ
อ๋อ
ก็นั้นตังค์ที่เหลือก็เอาเข้าวัด เอาออกก่อนไหม
ได้ดิมันจะทิ่มขาเนี่ย โอ้โห
ไปลุย
ลุย
ลุยตั้งกล้องไว้เดี๋ยวเราลุย
ตั้งกล้องไว้
อ่ะ น้องออมเอามาไปดูนะเพื่อออมจะพูดใน
เขา เขา
คลิป
โอ้ยทำไมไม่ถอดออก
ใช่ไหม
ใช่ไหมทำไม
อือ
เสียงเครื่องมันดัง
อ๋อ
แล้วเธอได้ยินเสียงคนอื่นไปเนี่ย
ได้ยินไหมเปิดหมดรบกวนปกติ
เปิดไว้เพื่อมันไม่ได้ดังขนาดนั้น
เออ ดัง พวกเราว่าดัง
แล้วแต่
ไปเลยลุยเดี๋ยวพี่เอาหนามออกก่อน
ยังเกาะ หรอ มันส่งไว้
ได้กิจ
มันต้องดูแบบว่าอันไหนแก่อันไหนอ่อนอ่ะ
เออ มันก็ดึงอะต้นไหนกินได้อะดึง
อ๋อต้นใหญ่นี่ดึงได้เลยใช่ไหม
ดึงแบบทั้งราก
ทั้งรากเลยนะ
น้ำทิ่ม มาผิดทาง
จำปามาจำปา
ขาดเรียบร้อย
ฮะ ถอนต้นใหญ่ๆไงต้นใหญ่ๆใบใหญ่ๆแบบนี้
เหมือนหัวไชเท้าเนาะ
อืมคล้ายๆ เนี่ยถอนออกรากก็เนี่ย
เฮ้ยอันนั้นยาหรือเปล่ามึงดูดี
ผักชี
เออ เดี๋ยวคืนนี้เรามีหมูกระทะกันนะทุกคน ทานหมูกระทะกันนะพี่ๆจับปลาก็ทานได้แล้วนะไม่ต้องห่วง
ไปนั่งใช้ใหม่คนเดียวบ้าถ่ายคลิปอะเอาไม้ออก
มันได้ยิน
บ้าไหมนะมึงถ่ายคลิปเนี้ย
มันไม่ใช่หมดอันนี้ตัดสินรบกวนมันเป็นหมดปกติ
อืมชัวร์ค่ะ
ปิดแล้วปิดไม้แล้ว
เอา
หอม
นี่เนี่ยมาถ่ายได้มาถ่ายตอนเด็ดเนี่ย
อ่ะจำปาไปเอากล้องให้ไอ้ ชายกิจหน่อย อ่ะถ่ายเลย
เอาหลายเปล่าจะผ่าน สองเก่ง
อืม นี่ทุกคน งามงามไหมนะผักชี
กินกินดูดิกินสวยเปล่า
สวย
นี่สดๆใหม่ๆจากไร่นะทุกคนนะ น้องปลาหิวไหม ได้กินอย่างนี้อยากกินลาบไหมครับ นี่ยังไง เดี๋ยวมันกินลาบหมดหน้าพี่กินจะเหมือนลาบอยู่แล้ว
เฮ้ย
<laughs> นะ
ถ่ายคลิปนะเว้ย
อ๋ออย่าลืมห้ามแซวนะ โอ้โห สดมากหอมแบบเนี่ยหวัดบดนี่หายหมดแล้วทุกคน
ทำไมวะ
เป็นวันนี้หายมาผักชีมันแรงไงกลิ่นมันได้ไง นี่ มันกำกำ
เอาอันไปนั่งยังหัน มาแม่
เก็บแต่พอใหญ่ได้ แล้วพอเราบางทีเดียวเราจานไม่พอเก็บไว้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำดีๆนะเว้ย
มันใหญ่แล้ว
แต่มันสั่นลงมาต้องต้นยาวๆพี่
ต้นยาวๆหลาย
ลงง่ายต้นยาวต้นสั่นมัน
ไปย้ายทับ
นี่ งามงามนะ
หอมนะผักชี
อ้อยหอม ไปครับ
โอเคกันแล้วนะ
ก็ปั้นอ้วนนะ
โอ้ย หัวนมบ่มีแล้ว เจ็ดพนับพุงมันได้7-8สั้นพุ่น มันปิดร้านปะหน่อยมันจัดมันเกิดตัวมื้อเนี่ย
บ่
อ๋อวันนี้วันเกิด
ที่ว่าโอน 3,500 ให้ปะหน่อยเพิ่นนั่นละ น้องมันน่ะ
โอนเงินไปจัดวันเกิดดูกำปั้น
มันขอไว้ได้หลายมื้อแล้ว มึงสิไปซื้ออีหยัง
สะบัดดินออกน้ำเด้อ
สะบัดดิน
กำนี่ที่อ๋อมไปเฮ็ดที่ละต้นเป็นกอใหญ่ๆกำทั้งกอไปเลยบ่ต้องไป
จันขาดเนาะ
ไปขาดนี่กำเนียนๆเลยดึง
มันบอกแม่ว่าซื้อของขวัญให้มันแล้วก็เอาไปเสื่องไว้เสื้อไผ่เด้อ
กินบ่
ฮะ
กินบ่
กินดูมีคนปลูก
เหนียวพวกพี่นะ
เขาบ่มีน้ำ เขาปลูกแบบอย่างวะหัวไชเท้า
มันมีทีที่แรกก็ มันผ่านไปแล้วมันล่อน้ำลงมันยังบ่ยอมลงเลยน้ำลงนิดหน่อย มันเราบ่พ้นเครื่องนิ้ว
งานเขาเลยวันนี้
ยางว่าเบิง
ไม่ได้หรอกบ่ได้แยกนะ
มันไม่มันขาดไปแล้ว
อย่าง อันมึงเด็ดบักโดนมึงเด็ดแค่ตามต้น ไม่ลงตายหมด
ชั่วโมงเขาว่า เขาเจออยู่
นี่ไง
ไม่น่า
ไม่ว่า
มันดิ้น เห็นน้ำมันดิ้นดิ้น
โอ้โหก่อนขาดก็เลยกับต้นแม่หรอก
พี่น้อง พญาดาบ่ได้มาอยู่เนาะ
มามืออื่นเหรอมาละกลับเลยมั้ง ผู้ใดบอกดอกว่ามามืออื่นกลับเลย ลูกค้าเพิ่นเสร็จตอนนู้นไปได้น้องบ่ถึงเนาะ
ทุกคนตอนนี้ก็
เดี๋ยวเขาเห็นทางกันเหรอ
เริ่มจะ
ด่าใหญ่นี้แล้ว
เต็มตะกร้าแล้วนะ
แล้วยายไปอยู่ไส
เลยมาไปทางบ้านเก่า
นี่ก็เป็นภาพแบบ
อยู่อีสานน่ะ
บ่
ที่ว่า
บ้านเก่าเมืองกาญนี่ท่าน้ำตื้นทั้งบุญเนาะ
งดงามมากๆ
เออ
ตอนนู้นคนเต็มด่าน
ก็ต่างคนก็ต่าง
เขาเฮ็ดทาง
เก็บผักชีกันอยู่นะตอนนี้
ยอด เห็นว่ายอดติดยอดเบิ่นหมื่นหมื่นหมื่นคือมือ
นี่พี่แฟนเล็กก็มานะ
บูชาไปเลยด้วยเนาะ
น้ำเลย
ถ่ายคลิปไหม ถ่ายคลิปไหม
กินถ่ายแล้วน้องกินถ่ายคนเดียวพอ
มันก็เป็นวิวบนสันเขื่อนศรีนครินทร์นะ
จวดเลยครับจวดเลยพี่
จวด ดีที่คิดหนักเลยเมื่อกี้เนี่ยมาสองคนมือเฮ้ย พอจะได้กลับสอง
โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ ผม จะเร่งมือ ช่วยกันเด็ดผักชีให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะไม่ต้องกังวลเรื่องการถ่ายคลิปละเพราะว่าจะขอหยุดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับทุกคนนะเพราะว่าจะช่วยกันทำให้เสร็จทีเดียวเลยนะครับทุกคนค่ะ ก็เดี๋ยว จะคอยอัปเดตคลิป ให้ดูกันต่อเรื่อยๆนะครับทุกคนคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรนอกจากพาจำปามาเด็ดผักชีรวมกับ ญาติๆพ่อแม่พี่อ๋อมนะครับทุกคนก็ตอนนี้ เป็นเวลาเกือบจะ6 โมงแล้วนะแต่แดดเนี่ยยังแรงเปรี้ยงเลยทุกคนโอเคก็เดี๋ยวไว้พบกันคลิปหน้าทุกคน นะ สวัสดีครับทุกคนไป